สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่คือเหรียญที่ผมรอมานานเลยนะครับ แล้วก็หาอยู่นานนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชปี 2515 นะครับ ที่หลวงปู่ทิมปลุกเสก แล้วก็มีหลวงพ่อหอมวัดชากหมากปลุกเสกนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะนะครับปลุกเสก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ มีอีกหลายๆเกจินะครับ เป็นพิธีใหญ่ปลุกเสกด้วยกันทั้งหมด 9 วาระนะครับ รุ่นนี้นะ 9 วาระ เหรียญนี้ทำไมผมถึงบอกว่าหามานานนะ อ่ะ ผมจะบอกเลยเหรียญรุ่นนี้ที่ผมเจอ กระไหล่ทอง เนื้อทองแดง ผมเคยได้มาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผ่านมือผมมาเยอะนะครับ ผ่านมือผมมาเยอะ แต่เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ คือเนื้อเงินครับ เหรียญเนื้อเงินครับผมนะครับ นี่คือเหรียญเนื้อเงินแท้นะครับ ปี 2515 ซึ่งหายากมากๆนะครับ หายากมากๆจริงๆ หายากมาก แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ชมสภาพเหรียญที่แบบสวยแบบสวยสุดๆ รุ่นนี้นะ สวยสุดๆนะครับ มีการจัดสร้างที่ชัดเจนนะครับผม ปี 2515 เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ หายาก ทองแดงอะไรเนี่ยผมได้มาหมดแล้ว กระไหล่ทอง กระไหล่เงินได้มาหมดแล้ว แต่นี่คือเนื้อเงินครับ และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ พระสวยเต็มร้อยเลยครับ จมูกเต็มร้อยครับ จมูกเต็มร้อย นิ้วมือคมชัด ดูนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ทุกอย่างคมชัดหมด นี่เนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินแล้วทีนี้ผิวมันเหมือนโดนอากาศก็เลยขึ้นดำ ขึ้นประหลอดแบบนี้นะเพื่อนๆ เป็นเหรียญเงินนะครับ หายากมากนะครับ หายากจริงๆนะครับ รุ่นนี้ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะครับ ยิ่งเป็นเนื้อเงินนี่หายากสุดๆ นี่ดูความคมชัดเป็นยังไง หน้าพระเต็มร้อย พระสยามเทวาธิราชนะครับ หลวงปู่ทิม หลวงพ่อหอม หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ร่วมปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้ครับ ดูพื้นเหรียญครับ เส้นสายฝนวิ่งผ่านคมๆนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ย การปั๊มต่างๆเนี่ย รายละเอียดมันจะคม เส้นกระแสต่างๆ นี่จะชัดกว่าเนื้ออื่นเลยนะครับ ต้องแนะนำครับ รุ่นนี้ผม โอ้โห ต้องบอกว่าหายากจริงๆ แล้วก็ชอบมาก เหรียญนี้สวยสมบูรณ์มากทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหน้าพระสยามเทวาธิราชนี่คมชัดเลยนะครับ จมูกเต็มนะครับ จมูกเต็มร้อย พิธีใหญ่เกจิดังร่วมปลุกเสกมากมายจริงๆครับ โอ้โห เนี่ยก็จะมีขึ้นเขียวนิดนึงนะเพื่อนนี่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม เออ นี่เห็นอยู่ตรงนี้นิดนึงเนี่ยนะ เขี่ยๆก็น่าจะออกแล้วมั้ง ไม่ได้แบบถึงเนื้อเหรียญหรอกแบบนี้นะครับ เขี่ยๆก็น่าจะออกแล้ว พอปัดๆหน่อยก็น่าจะออกแล้ว นี่ เห็นไหม เออ จะมีเขียวอีกจุดหนึ่ง โอ้โห ยันต์ตาพระมงกุฎต่างๆ นี่คม เนี่ย เส้นกระแสนี่วิ่งผ่านแบบ คือถ้าแบบไม่ลงกล้องนะ แล้วส่ององค์จริงนะ ผมจะบอกเลยเหรียญนี้สวยสุดๆนะครับ สวยเต็มมาก ที่เห็นแบบนี้เนี่ยผมจะบอกนะว่าเนี่ยผิวเขาจะขึ้นประหลอดแบบนี้เลย ขึ้นประหลอดเต็มเหรียญเลย ด้านหลังก็ขึ้น นี่ จะขึ้นแบบนี้จริงๆครับเพื่อนๆ นี่ เนื้อเงินนะครับ หายากมาก เจอน้อยมากนะครับ เจอน้อยจริงๆนะครับ กว่าจะเจอสักหนึ่งองค์นี่ หนึ่งเหรียญนี่ได้มานี่ถือว่าสุดยอดจริงๆ